สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ เห็นคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เกษตรอายุอัญญะหลังบ้านนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศนะครับ สวนรอบๆบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่จะทำลงในช่องนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ มาเช่าบ้านอยู่นะครับ เช่าบ้านก็เป็นหลังเล็กๆนะครับ บริเวณข้างโรงเรียนนะครับ ซอยข้างโรงเรียน นะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆ นี่เป็นหลังนี้นะครับ หลังละ 2,500 บาทนะครับ ก็มีที่ดินอยู่ข้างบ้านนิดนึงนะครับ แล้วก็มีอยู่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยว จะพามาชมนะครับ ยังเลยครับ ได้ยังทางนั้น เราจะพามาชมนะฮะ เอาฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็มีน้ำประปาอยู่นะครับ ตอนมาเช่าครั้งแรกก็เลยซื้อ สายยางมาใส่นะครับ ก็ยาวพอสมควร โอ้ ไปฮะเลย สอด <laughs> ครับ ตอนที่มานะครับ ก็มีแค่ต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ แล้วก็ข่าอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มะละกอต้นนี้นะครับ แล้วก็กล้วย แล้วก็ต้นทองอุไรนะครับ ทีนี้ผมมาอยู่ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะได้เริ่มปลูกนะครับ ก็เอามะละกอมาปลูกนะครับ ตัวนี้เป็น มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ก็ต้นโตแล้วนะครับ อันนี้มาปลูกรุ่นเดียวกันครับ ปลูกรุ่นเดียวกัน ก็เอาฟางมาใส่นะครับ ตอนแรกๆยังไม่มีอะไรนะครับ รดน้ำทุกวันก็แห้งทุกวันนะครับ ทีนี้ก็เลยคิดว่า มีฟางเก่าอยู่ 2-3 ก้อน ก็เลยเอามาคลุมใส่นะครับ นี่ก็ชุ่มชื้นครับ รดน้ำทีไรก็ชุ่มชื้นนะครับ ความชื้นอยู่ได้นานนะครับ ในกระถางนั้นก็เป็นพริกไทยครับ พริกไทยคุณครูที่โรงเรียนเดียวกันเอาให้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดนะครับ แต่มันก็รอดนะครับ ตัวนี้มันไม่ชอบแดดจัดนะครับ ชอบความชุ่มชื้นนะครับ ตัวนี้ก็เขียว เริ่ม ออกยอดไปแล้วนะครับ อันนี้มะละกอ เอามาปลูกเองนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นฮอลแลนด์นะตัวนี้ เป็นดอกแล้วนะครับ เป็นดอกแล้ว นี่นะครับ เป็นดอกแล้ว คุมเหมือนกัน คุมด้วยฟางเหมือนกันครับ อันนี้กล้วยเป็นกล้วยพันธุ์เล็กครับ ตัวนี้ครับ ผลไม่ลูกไม่โตครับ ผมก็เลยตัดแล้วตัดอีก ก็ยังออกมาอยู่นะครับ หน่อเขา ตัวนี้ดอกไม้ ตัวนี้เอามาจากบ้านครับ เอามาจากบ้านนะครับ เอามาปลูกจากบ้าน ก็ออกดอกนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาได้ปุ๋ยได้น้ำดี ผักก็เอามาจากบ้านนะครับแมวให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกชวนชมครับ ชวนชมทั้งหมดเลย มะละกอต้นนี้มีอยู่กับบ้านนะครับ ไม่รู้จะเป็นพันธุ์อะไร เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ พริกต้นนี้นะครับ ปลูกแซมเข้าไป ผมซื้อที่ตลาดนะครับ ปลูกแซมเข้าไปกับต้นมะนาว มะนาวมีอยู่แล้วครับกับกระถาง เกือบจะไม่รอดนะครับช่วงนั้นตอนปิดเทอมใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันแห้งนะครับ ก็เลยเอาฟางมาคลุมก็ดีขึ้นหน่อยนะครับ ตอนนี้ ก็ได้เที่ยวมาโรงเรียนบ่อยนะครับ ก็มีโอกาสได้รดนะครับ มะเขือก็ปลูกมาใหม่ อ๋อ มะละกอต้นนั้นครับ เห็นไหมครับ ปลูกเมื่อวานครับ เบี้ยเป็นเบี้ยที่ขุดมาจากอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้ ขุดมาครับ นึกว่าจะไม่รอดนะครับ วันนี้ก็ชื่นเลยนะครับ ชื่นมื่น <laughs> อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ มะละกอ ต้นสูงเพราะว่า ตรงนี้มันชุ่มนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยจาก เศษ ใบไม้นะครับ มากลบอยู่ตรงนี้นะครับ มะละกอต้นนี้ก็ขุดมาเมื่อวานนี้ครับ เหี่ยวเลยนะฮะ เพราะว่าเมื่อเช้าลืมหด รดน้ำลืมหด <laughs> อ๋อ อันนี้อะไร สะพานอะไร สะพานลูกเสือสมัยไปอบรมนะ เอามาประดับ โอเคครับ อ๋อ นี่ที่เด็ดของเรานะครับ คอกไก่นะฮะ คอกไก่สูตรไล่บ้านะครับ ทำเองครับ มือแตกหมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> โดนค้อนตีตะปูนะครับ มือแตก ก็ พ่อก็ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าทำมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับ ว่าจะเลี้ยงไก่นะครับ 5 ตัวนะครับ ใส่ในนี้นะครับ ก็ไก่มาเดือนหน้าครับ เดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับ กับชุดเดียวกันนั้น ใบของเขาจะเป็นหงิกๆงอๆนะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ขุดมาครับ ต้นนี้ก็ขุดมาพร้อมกันเมื่อวานนี้ที่ปลูก ไม่เหี่ยวครับ ต้นนี้ไม่เหี่ยว โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอชม มะกรูดต้นนี้ ซื้อมาปลูกพร้อมต้นมะละกอนะครับ ขานี้มีอยู่แล้วครับ นี่ก็ เอาฟางมาคลุมให้มีความชุ่มชื้นนะครับ เขาก็สดชื่นนะครับ ตะไคร้ก็มีอยู่แล้วนะครับ มะละกอต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ สูงแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะออกดอกแล้ว อันนี้ก็เป็นขยะนะ จะเอาไปขายก็วันนั้นวันนี้ไม่ได้ไปขายสักทีนะครับ ตัวนี้ก็ มะละกอรุ่นเดียวกันครับ แต่ยังไม่โต ตัวนี้รอดตายครับ ต้นนี้รอดตาย ใบหงิกงอหมดครับ เมื่อก่อน มันหงำครับ คล้ายๆว่ามีต้นมะม่วงตรงนี้นะครับ มันยื่นใบออกมาเต็มเลยนะครับ ตรงนี้สมัยนั้น ตอนที่มะม่วงยังเป็นอยู่ ตอนนี้มะม่วงร่วงหมดแล้วนะครับ ก็ เอากิ่งออกครับตรงนี้ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เขาก็เริ่มยืดขึ้นมานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับฝั่งนี้ก็เป็นต้นมะม่วงครับ อันนี้มีของดีครับ ธรรมชาติ เป็นบ้านผมเรียกว่ามิ้มนะครับ ผึ้งน้อยนะครับ จะมีน้ำหวานเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ทำอะไรนะ เอาไว้เป็นเลียนแบบธรรมชาติเอาไว้ดูนะครับ ความจริงจะเอาน้ำหวานมากินแล้วแหละนะ แต่มีคนห้ามนะฮะ <laughs> อันนี้คืออะไรนะครับ กระป๋องกระแป๋งนะครับ เพื่อความบันเทิงใจนะครับ ตัวอยู่ในขวดน้ำตัวนั้นนะครับ เป็นการปักชำต้นทองอุไรนะครับ ปักชำแล้วก็เอาฝาอีกด้านหนึ่งที่ตัดออกนะครับ คลุมไว้นะฮะ เพื่อลดการสูญเสียความชื้นนะครับ จะสังเกตว่า ใบที่อยู่ในนี้นะครับ จะไม่เหี่ยวเลยนะครับ จะยังเขียวอยู่นะครับ รักษาความชื้นไว้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ชำพร้อมกันนะครับ อยู่ใน ถุงสีดำนี้ชำพร้อมกัน แต่ว่าใบของเขาเหี่ยวนะฮะ แต่น่าจะมีรากอยู่ แต่แค่ใบเหี่ยวเพราะว่าความชื้นมันออกตลอดนะครับ ส่วนนี้เป็นสนฉัตรครับ สนฉัตร นะฮะ สนฉัตรเอามาปักชำ ต้นมันจะตายครับ ต้นใหญ่มันจะตาย ก็เลยเอามาปักชำเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็จะมีอยู่ใน ขวดน้ำตรงนี้คือรอบสองนะครับ ตัวนี้เป็นต้นอะไรนะ ใบอะไรจำไม่ได้ตัวนี้ตายไปแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าข้างล่างมันจะมีรากหรือเปล่านะครับ ตัวนี้กระถางว่างก็เลยเอา ไอ้เจ้า กะเพรามาใส่นะฮะ หมดแล้วครับฝั่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ ปลูกเองเกือบทั้งหมดนะฮะ ก็จะมี นี่ครับมะเขือเทศนะครับ ค่อนข้างที่จะเหี่ยวนะฮะ แล้วก็แซมด้วยพริก มะละกอต้นนี้นะครับมะละกอต้นนี้ เป็นหวานเมล็ดนะครับเป็นหวานเมล็ด พอโตตัวที่ขุดไปปลูกก็เอามาจากนี่นะครับมันติดกัน ตอนแรกว่าจะหว่านเป็นกล้าทีนี้มัน ไม่ออกสักทีก็เลยปล่อยมันโตนะฮะก็เลยขุดไป นะครับสนฉัตรก็เอามาจากต้นนี้นะครับเอาไปปักชำนะครับ มีพริกนะครับมีมะละกอ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มี ว่านหางจระเข้นะครับ นะครับฝั่งนี้ นะครับ ระหว่างรอบๆต้นต่างๆนะครับ ก็ นี่ครับออกมาแล้วครับนี่นะครับ รดน้ำครั้งเดียวไม่ให้เสียประโยชน์นะฮะ ไม่ให้เสียประโยชน์นะครับ ก็เอา ถั่วลิสงนะครับมาฝังไว้ นะครับ รอบๆโคนของต้นไม้นะครับที่เรารดน้ำทุกวัน เพื่อที่จะให้ได้น้ำด้วยกันนะครับไม่ให้เสียเลยนะครับ จะมีฝั่งนี้ก็มีนะครับ รู้สึกว่าจะแตกเกือบทุกฝั่งแล้วนะฮะแต่เรายังมองไม่เห็นนะครับฝั่งนี้ แตกเกือบทุกฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่เจอนะครับ แต่ก็น่าจะมีแล้วแหละนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ สวนหลังบ้านเช่านะฮะ เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะครับ จะออกดอกออกผลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปเราจะทำอะไรนะฮะ พบกันใหม่ อีกครั้งสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ